การ upsell ค็อกเทล ถ้าร้านอาหารของคุณมีบาร์ด้วย นี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะเพิ่มยอดขายให้กับค็อกเทลเลยนะคะ เพียงแค่ถามแขกว่าต้องการดื่มค็อกเทลไหม Would you like to start with some cocktails first? Would you like to start with some cocktails first? ถ้าคุณอ่านออกเสียงประโยคได้แล้วก็เยี่ยมเลยค่ะ แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่คุณต้องทำ ขออนุญาตเรียกสิ่งนี้ว่าน้ำลายไหลเอฟเฟกต์แล้วกันนะคะ ทุกครั้งที่คุณแนะนำสินค้าอะไร จะต้องบอกชื่อสิ่งนี้ด้วย มาลองพูดประโยคภาษาอังกฤษกันค่ะ Would you like to start with some cocktails first? Martini, Negroni, Aperol Spritz. ฟังดูน่าดื่มขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เพียงเอ่ยชื่อสินค้าขึ้นมา 2 อย่าง 3 อย่างนี้ ก็เพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้นแล้วค่ะ และถ้าคุณรู้สึกอยากเพิ่มอะไรเกี่ยวกับค็อกเทล แนะนำให้ชมวิดีโอของคอร์ส Bartending ของเรา มีอะไรที่น่าสนใจให้เรียนรู้อีกมากมายเลย แม้กระทั่งสำหรับพนักงานเสิร์ฟ การ upsell น้ำ เมื่อเอาเมนูให้แขก สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างมากเลยก็คือการแนะนำเมนูแรก และอะไรคือสิ่งแรกที่แขกส่วนใหญ่ชอบสั่ง แน่นอนว่าต้องเป็นการดื่มน้ำใช่ไหมคะ การแนะนำเครื่องดื่มให้แขก หลีกเลี่ยงการใช้ประโยคที่พูดว่า Would you like some water first? เป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยๆในร้านอาหารบ้านเรา แต่ถึงอย่างนั้นการใช้เพียงแค่ประโยคที่กล่าวมานี้ โอกาสในการเพิ่มยอดขายของคุณจะเพิ่มขึ้นถึง 50% เลยค่ะ และลองมาพูดประโยคใหม่ที่เฉพาะเจาะจงกันมากขึ้นดีกว่านะคะ Would you like some flat or sparkling water first? Would you like some flat or sparkling water first? ซึ่งแน่นอนว่าเราสมมุติว่าร้านอาหารของคุณมีน้ำ2แบบ คุณก็เพิ่มโอกาสในการ upsell ได้ถึง 75% แทนที่จะ 50% เลยล่ะค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Upsell แบบ combo และแล้วคุณก็รู้วิธี upsell ทั้งค็อกเทลและน้ำดื่ม ทำไมไม่ลองประหยัดเวลาและ upsell ทั้งสองอย่างไปพร้อมกันเลยล่ะคะ ลองพูดเป็นประโยค Would you like to start with flat or sparkling water first? San Pellegrino or Acqua Panna? Or maybe some cocktails, Negroni or Martini?
Would you like to start with flat or sparkling water first? San Pellegrino or Acqua Panna? Or maybe some cocktails? Negroni or Martini? ถ้าคุณพูดประโยคแบบเมื่อกี้ได้ คุณจะพูดภาษาอังกฤษได้และ upsell ได้แบบมืออาชีพเลยค่ะ